แล้วทุกคนอยากให้ใบตาลเนี่ยใบตาลจะถามพ่อเรื่องราคาย้ำเรื่องราคาดีกว่า
ราคาตอนนี้ก็ 680,000 บาทต่อ 100 ตารางวา หรือตารางวาละ 6,800 บาทนะครับ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ เราไม่ได้ถมให้เท่านั้นเอง คุณก็ไปบริหารจัดการที่ดินของคุณใช้แมคโครขุด เอาดินมาสร้างบ้านแล้วก็ส่วนอื่นก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาอะไรก็ได้นะครับ ปลูกผักสวนครัว ปลูกไม้ผลกินต้นกินพืชกินต้นกินลูกได้เหมือนกันนะครับ ราคาตัวนี้เนี่ย100 ตารางวาเนี่ยมันมีแค่ 6 แปลงด้วยกันที่พ่อแบ่งให้ใหม่นะครับ บางคนถามว่าซื้อแบบผ่อนได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าผ่อนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในคอนเซ็ปต์ที่เราจะขายให้ เพราะที่ของเราเนี่ยเราไม่ได้อยากให้ลูกค้าของเรานั้นเป็นหนี้ตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ มันก็จะมีอยู่ที่ มันจะเขาเรียกว่า มีให้ผ่อนบ้าง แต่มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็อาจจะต้องวางดาวอยู่ที่ 30-50% นะครับ ผ่อนกับเราได้อยู่ ประมาณ 2-3 ปีเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนั้น
ระยะเวลา2-3 ปีก็ถือว่านานอยู่นะ
คือบางคนเขาเตรียมตัวแต่งตัวหรือผ่อนไปสักระยะลูกเขาก็สามารถยื่นกู้ได้ ยื่นกู้พร้อมสิ่งปลูกสร้างได้
อืม
อันดับแรกนะอยากให้ทุกคนมีเจ้าเป็นเจ้าของที่ซะก่อน ซื้อที่ดินซะก่อน หรือถ้าใครบางคนบอกว่าแล้วจะยื่นกู้พร้อมสิ่งปลูกสร้างอะไรไหมก็ได้เหมือนกัน รอโฉนดเสร็จในเดือนกันยายนคุณมาจองไว้ก่อน ประมาณนั้นนะลูก
อืม